เวลา ทำอะไรคะ ป้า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  ไปไหนไปไหนจะไปไหน ไปไหนเข้าห้องน้องไหม นะเดี๋ยวจะเดิน นี่ อันนี้ท่าหลับ ท่านั่งตัก ท่านั่งตักเนาะใช่ไหมใช่ไหมคะ ไปไหนไปไหน ไปไหนเวลา ไปเดินต่อไปเดินต่อ เดินต่อนู่นเดินไปหน้าบ้านไป เดี๋ยวจะเดินไปสวน ไปเลย เดินย่อยอาหารนะครับ มานั่งกับป้า มานั่งกับป้ามา ป้าทำอะไรป้าทำอะไรคะ ป้าทำอะไร จะปิดประตูเหรอไม่ต้องปิดหรอกค่ะ ไม่ต้องปิดค่ะ เปิด เปิด จะปิดเหรอ ไม่ต้องปิดค่ะ ประตูบานใหญ่มากครับ ประตูสูง3 เมตรอ่ะ หนักมากเด็กไม่สามารถเปิดเองได้ มาไปไปเข้าไปไปเข้าไป Morning นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นคลิปด้วยการอ่านค่าดัชนีเซตกันก่อนนะครับ จริงๆก็วิเคราะห์ถูกต้องเลยนะครับ การเจอตรงนี้ไม่ได้ชน high ก็มีการย่อลงมา เพราะฉะนั้นผมให้แนวรับที่เดิมนะครับ 1380 ถึง 1390 ยังคงวนเวียนอยู่ในเลขนี้ ซึ่งมุมมองผมคือลงมาแตะแนวรับอาจจะมีออกข้างอะไรได้บ้าง และจะเป็นการรับเพื่อลงต่อ แล้วก็มองแนวรับถัดไปจะอยู่ที่ 1360 มีโอกาสหลุดแล้วดึงกลับ แล้วก็ เจอ sideway ในกรอบใหญ่รอบต่อไปนะครับ มองแค่นี้นะก็คือยังอยู่หน้าเดิมในลักษณะนี้ แล้วก็วิเคราะห์แบบนี้มาตั้งนานแล้วนะครับ ก็วันนี้นะฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero และนี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำวันจันทร์ที่ 27 พฤศจิกายน ปี 2566 มีข่าวอะไรน่าสนใจไปดูพร้อมๆกันนะครับ วันนี้ผมเอาข่าวมาฝากนั่นก็คือตัว Health Lead นะฮะ ปีหน้าผุดสาขา 70 แห่ง ดัน margin ยืนเหนือ 23% เราลองมาวิเคราะห์ตรงนี้ก่อนนะครับ ปีหน้าผุดสาขา 70 แห่งแปลว่าอะไรฮะ เกิดใหม่ 70 แห่งใช่ไหม ถ้าผมอ่านผิวเผินนะ ผมจะเข้าใจแบบนี้นะครับ ก็คือผุดสาขา 70 แห่งดัน margin ยืนเหนือ 23% แปลว่าตอนนี้ยังต่ำกว่า 23 ถูกต้องไหมฮะ แต่ผมที่อยู่ใน sector ของร้านยามาก่อนนะครับ ผมมองว่า margin 23% ถือว่าต่ำต่ำมากนะ กับร้านที่มี chain สาขาหลาย ๆ แห่งเนี่ย บางทีการสั่งซื้อยาเนี่ยมันต้องมีต้นทุนที่ต่ำลงนะ ไม่ใช่ต้นทุนที่เพิ่มขึ้น การสั่งซื้อยามากขึ้นนะครับ โดยทั่วไปผมคิดว่าควรจะมากกว่า 23%ควรจะมากกว่า 30%ด้วยซ้ำนะครับ อ่ะ ต่อกันนะฮะ ด้านล่างเขาเขียนว่า Health REIT กางแผนธุรกิจปีมังกรก็คือปีหน้านะครับ ควัก 120 ล้านลุยเปิดเพิ่มอีก 20 แห่ง อ้าว แสดงว่าผุดสาขา 70 แห่งนี้คงไม่ใช่แล้วนะฮะ ก็คือเพิ่มอีก 20 แห่งนะครับ บอกว่าจากเดิมนะจากปีนี้อยู่ที่ 50 แห่ง มองเทรนด์ผู้สูงอายุเพิ่มนะดันยอดซื้อยาอาหารเสริมบูมเป้ารายได้โต 20%อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ดัน margin ยังใช้เหมือนเดิมนะ 23%ตัวเลขตรงนี้นะครับ สรุปก็คือเขาบอกว่า Health REIT ในปีนี้เนี่ยมีอยู่ 50 แห่ง แล้วก็จะโตเป็น 20 แห่งในปีถัดไปอ่ะเผื่อว่าผมไม่เชื่อตัวเลขนี้เนาะผมก็เข้าไปดูในรายงานของบริษัทเลยดีกว่านะครับ ปั๊บผมก็เข้ามาดูที่ตัวแบบอธิบายงบการเงิน Q3 นะครับ ตัวนี้อัปเดตเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนปี 2566 เพราะฉะนั้นอัปเดตถือว่าล่าสุดแล้วนะครับ เราลงมาดูข้างล่างนะฮะอ๋อดูตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ รายได้นะฮะให้ทุกคนเข้าใจก่อนนะครับ ตรงนี้บอกรายได้จากการขายแสดงว่าหลักๆนะครับ มาจากการขายล้วนๆ ก็คือการขายยาขายเครื่องมือแพทย์วัสดุอุปกรณ์อะไรพวกนี้นะฮะลงมาด้านล่างครับเขาบอกว่าวันที่ 30 กันยาปี 2566 เนี่ยกลุ่มบริษัทมีร้านยาเปิดดำเนินการแล้วรวม 43 แห่งอ้าวไม่ใช่ 50 แห่งนะครับ มีเพียง 43 แห่งเท่านั้น ทีนี้เขาบอกว่านอกจากนี้ในต้นไตรมาส 4 นะครับปี 2566 กลุ่มบริษัทได้ดำเนินการเปิดร้านยาเพิ่มอีก 2 สาขา แสดงว่ามีทั้งหมดนะรวมสิ้นปีนะรวมสิ้นปี 66 ก็คือ 43 บวก 2 นะครับ เท่ากับ 45 ไม่ใช่ 50 นะตัวเลขนี้คือเพิ่มขึ้นมา 10%ดื้อๆเลยนะเพราะฉะนั้น 45 บวก 20 ก็จะประมาณ 65 นะครับ ตรง 20 ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเขาบอกจะใช้เงิน 120 ล้านใช่ไหมครับ ในการเปิด 1 สาขา แสดงว่า 1 สาขาจะใช้เงินประมาณเท่าไหร่ ประมาณ 6 ล้าน ในการทำ1สาขา โอเคนะจำตัวเลขนี้ไว้ดีๆนะครับ 1 สาขา 1 สาขา เท่ากับ 6 ล้าน ซึ่งโดยส่วนตัวผมนะฮะก็ถือว่าโอ้ก็ตึงอยู่ แต่ถามว่ามันเป็นตัวเลขที่เป็นไปได้ไหมในการจัดตกแต่งร้านทำจ้าง renovate อะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้อะ สุดๆแล้วล่ะประมาณ 6 ล้านนะฮะอ่ะทีนี้เรามาดูตรงนี้นะครับจำตัวเลขไว้นะ 43 สาขาอ่ะตี 45 เลยแล้วกัน 45 สาขา แล้วก็อีก 20 สาขาก็คือใช้ 120 ล้านนะครับอ่ะเรามาดูนะฮะผมอยากให้ดูตรงนี้ ตัวเลข งบการเงินนิดหนึ่งแล้วกัน ในตัวงบการเงินตรงนี้นะครับ มีสินทรัพย์รวมทั้งหมด ในกิจการอยู่ที่ 1,300 ล้าน แล้วก็มี Market Cap 2,500 กว่าล้าน ใน 2,500 กว่าล้านเนี่ยคือร้านยา 45 สาขานะ จริงๆไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับ มันมีแค่ 43 คือกำลังจะเปิดนะ แต่ผมยกผลประโยชน์ให้เลยแล้วกันนะ ตีเป็น 45 นะ แล้วถามว่าในตัว h e l l e มีกิจการอื่นที่ซ่อนอยู่อีกไหม ผมก็เข้าไปดู ในบริษัท h e l l e นะครับ นี่คือลักษณะการประกอบธุรกิจเลยนะ ตามโครงสร้างเลยนะ มีทั้งหมด 2 ส่วนนะครับ <laughs> มีเด็กร้องไห้ด้วยนะ โอเค ไปเคลียร์เด็กมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ <laughs> พอดีน้องอึนะครับ แล้วก็เลยร้องไห้อ่ะมาต่อนะฮะ ประกอบไปด้วย 2 ขา ก็คือขาที่เป็นร้านยากับขาที่เป็นเขาบอกว่าเป็นธุรกิจคิดค้นและพัฒนาวิจัย ก็คือประมาณว่าจะออกวิตามิน ซีวิตามิน B อะไรประมาณนี้ที่เป็นแบรนด์ของตัวเองซึ่งเขาทำมาค่อนข้างหลากหลายนะครับเขาบอกว่าเนี่ยมีตรงนี้อยู่ด้วยนะ ทีนี้ในตัว Market Cap ตรงนี้ฮะ 2,597 ล้าน ผมอยากจะบอกว่าลองหารตัวเลขดูไหม 2,500 อะไรกันนะโอ้จริงๆ 2,600 ใช่ไหมมันใกล้ 2,600 มากกว่า 2597 ผมตี 2,600 แล้วกันนะฮะ 2,600 ล้าน 2600 หารด้วยจำนวน 45 สาขา แสดงว่า มันจะตกสาขาหนึ่งนะครับ จะใช้เงินลงทุนอยู่ประมาณราวๆ57 ล้าน ในขณะที่สาขาใหม่ลงทุนอยู่ที่ 6 ล้าน ถ้าเทียบกับราคานี้นะ9บาท55ผมจะไม่บอกว่าถูกหรือแพงนะครับ แต่ให้เพื่อนๆไปเคลียร์ดูเองนะว่าสาขา 1 สาขาของร้านยาโอ้57 ล้าน จริงไหมโอเคไหมนะถ้าเทียบกับราคานี้นะ แต่ถ้าเกิดเราไม่สนใจ เราไม่สนใจความถูกแพงนะเราก็มาดูที่ตัว ราคากันเลย ราคายังไม่กลับตัวนะครับ เพราะฉะนั้นทรงในลักษณะอย่างนี้ก็จะซึมลงไปเรื่อยๆ ซึ่งผมก็มองว่านะครับ ก็มีโอกาสที่จะหลุดตรงนี้นะฮะ9บาท20อาจจะหลุด ไปเท่าไหร่ไม่รู้แหละ เดี๋ยวมันจะมีการสร้างฐานอยู่ด้านล่าง สร้างฐานเมื่อไหร่ เดี๋ยวเจอกันข้างล่างนะเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งโอเคนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะฮะในการดูข่าวแล้วก็เราลองมาประเมินดูต่อว่าเฮ้ยผุด ผุดสาขามาจริง สมมุติ margin โตจริงๆอ่ะโตแบบโต 20% 30%มันจะมี upside ไหม ซึ่งผมก็มองว่าเฮ้ยมันยังไม่น่าจะมี upside น่าจะลงไปทำฐานกันข้างล่างก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่กลับมาเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหุ้นติดสแกนของเรากันต่อเลยดีกว่านะครับ ผมขอเริ่มจากตัวแรกนะ นั่นก็คือหุ้น TU นะไทยยูเนียนลักษณะนี้นะครับมีการกลับตัวเรียบร้อยในคลื่นย่อย เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะขึ้นไป test โซนแถวๆ 14.9 นะ 15 บาท ซึ่งเป็นคลื่นกลางในชุดนี้นะครับ พอถึงแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยดูvolume ต่อนะครับ แต่โซนนี้ถือว่ายังพอมีupside ในขณะที่ stop loss สามารถวางไว้โซน 13.6 ได้นะครับ ต่อด้วยตัว Tisco ซึ่งคนติดตามค่อนข้างเยอะนะฮะ ตัว Tisco ในคลื่นย่อยถือว่ากลับตัวแล้วนะครับ ตรงนี้คิดว่าน่าจะไปยืนเหนือ 100 บาทได้นะครับ ผมให้แนวต้านที่ 100 กับอีก 50 สตางค์ถ้าเกิดฐานยังดีนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไปจนถึง 104 บาทได้ในรอบนี้นะฮะ ต่อด้วยตัว AOT จริงๆ AOT ก็มีข่าว ขออนุญาตส่องข่าวของ AOT ให้ดูหน่อยแล้วกันนะฮะ เนี่ยเขาบอกว่า AOT สยบตระหนกบินโตเก็บเบี้ยทุกเม็ด ซึ่งมันจะมีข่าวในเรื่องแบบเฮ้ยจีนเนี่ยมันโตช้านะ demand จากจีนมันมาช้าอะไรเงี้ยจะทำให้ AOT มีปัญหาหรือเปล่าซึ่งเขาออกมาบอกแล้วนะครับแบบเฮ้ยสัดส่วนต่างชาติกลับมา 70-75%แล้วนะ สามารถที่จะมั่นใจได้ผู้โดยสาร 120-130 ล้านคนเลยทีนี้ ไอ้ข่าวนี้มันออกไปแล้วเนาะข่าวนี้มันออกมาตั้งแต่วันศุกร์ ที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้น ราคาตรงนี้ถือว่าซับข่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้มันจะเป็นยังไงได้บ้างนะฮะดูนะฮะตรงนี้เนี่ยเขาทำโลไว้แล้วที่ 61.5 คือมันไม่ลงต่อนึกออกไหมคือราคามันไม่ลงต่อแสดงว่ามันซับข่าวตรงนี้เขาแบบโอ้โอเค โอเค รับได้วะ มันยังไม่ได้แย่มากอย่างที่คิดอ่ะราคาก็เลยตึงเอาไว้ได้ทีนี้ประเด็นคือสำหรับกรอบนี้นะฮะถ้าจะมีการกลับตัวจริงๆเขาจะไม่ทำโลที่ต่ำกว่า 60.5 เพราะฉะนั้นถ้าจะวางแผนเล่นในกรอบนี้นะครับก็วาง stop loss ไปที่ 61.5 ไว้ได้เลยห้ามหลุด ไส้ก็ไม่ควรหลุดนะครับในความจริงแล้วนะถัดมาคือ Advance อยู่ในโซนของแนวรับ นะครับโซนนี้เป็นโซน sideway ของ Advance นะ stop loss จะอยู่ที่ประมาณ210 บาทแล้วก็แนวต้านอยู่ที่230อันนี้พูดมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วแต่มันยังไม่ไปไหน Advance ก็เป็นหวีตัวหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นก็รอดูเลยกันนะครับรออยู่โซนแนวรับก็ได้ประมาณ214ประมาณนี้นะครับ ถัดมาคือ next เนี่ยผมมองว่าเขาอยู่ใกล้โซนแนวรับแล้ว แนวรับก็คือประมาณ 10.4 10.5 นะครับ 1 คือเล่นเกมได้เลย รอเขาพุ่งต่อนะ เพราะในคลื่นย่อยมันกลับตัวแล้วกับ 2 รอ price action ที่มีการกลับตัวก่อนก็ได้ อยู่ที่จะเล่นเร็วหรือเล่นช้า ถ้าเล่นเร็วเล่นได้เลยนะครับ แต่ถ้าเล่นช้าก็ รอดูการกลับตัวก่อนนะ ซึ่งมันอาจจะกลับโซนตรงนี้เลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันคือแนวรับตรงนี้นะครับ ถัดมาคือพระราม 9 PR9 อันนี้ถือว่ากลับตัวขึ้นย่อยเรียบร้อยแล้วนะฮะ ยืนได้ค่อนข้างสวยนะครับ ถ้าเกิดมาเล่นโซนนี้เนี่ยสามารถวาง stop loss ที่ 15.5 ได้เลย แนวต้านลุ้น 17 บาทนะครับ ต่อด้วยตัว RBF นี่สวยจริงๆ สวยจริงๆนะ ดันกันขึ้นมาแล้วก็จังหวะของการกลับตัวนี้บอกได้เลยว่าแทบจะไม่เห็น แล้วก็เวลาเขาเบรกนี่คือเบรกแบบไม่มองแนวต้านเดิมเลย ไม่สนใจเลยนะครับแล้วก็เบรกแล้วก็ไปขึ้นยืนขึ้นได้เลยนะ ถ้าดูจากกราฟเนี่ยต้องบอกว่าโซนตรงนี้ถือว่ายังไม่น่าสนใจเท่าไหร่ แต่มีแท่งหนึ่งที่น่าสนใจ เฮ้ย เกิด rejection ในตำแหน่งนี้เฉยเลย อ้าวมันจะเป็นยังไงฮะ คือแทนที่ RBF เขาจะทิ้งดิ่งลงมาใช่ไหมเพราะว่ามันทิ้งดิ่งลงมาแล้ว แต่ดันมีแรงในการซื้อกลับได้เฉย เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ สามารถวางแท่งนี้เป็น stop loss ได้เลย ของรอบนี้ก็คือ 12.8 แล้วก็ลุ้น break ด้วย break ในที่นี้คือ 13.5 นะฮะ ลุ้นเบรกแล้วก็อาจจะไปเจอโซนประมาณ 15 บาท อย่างไรก็ตามนะ อย่าลืมนะ stop loss อยู่ที่ 12.8 นะครับ ถัดมาคือ SCB SCB เนี่ยออกข้าง ตรงนี้นะ พักตัวออกข้าง ถ้ายืน100เมื่อไหร่ ก็มีโอกาสไปแตะ102 105 นะฮะ แต่ถ้ายืนร้อยไม่ได้ นะครับก็วาง stop loss ไว้ที่ 97 บาทนะครับ ถัดด้วยตัว S-Flex S-Flex นี่ฝากเฝ้าหน่อยนะ ฝากเฝ้านะ มีโอกาสที่จะยืนแล้วก็เบรกได้ เบรกตรงนี้คือเบรก3.66 นะครับ ถ้าเบรกแล้วก็ยืน 3.9 ถึง 4.2 ถือว่าน่าสนใจนะครับ แล้วก็ STGT STGT ก็ฝากเฝ้าหน่อยละกัน อันนี้จะเป็นตัวกลับกันกับ RBF เมื่อกี้คือยืนแล้วโดนตบ ยืนไม่ได้ ยืนไม่ได้แล้วโดนตบ ก็ผมคิดว่าน่าจะอยู่ในโซนนี้อีกสักระยะหนึ่งก่อนที่จะเบรกนะครับ Stop loss อยู่ที่ 6.4 แล้วก็ STEC นะครับ STEC ก็เหมือนกันนะ ฝากเฝ้าไว้เนาะ วาง stop loss ไว้ที่ 9.1 นะครับ XPG อ่ะ XPG นี้น่าสนใจ เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราอัปเดตว่าเฮ้ยมันมาแล้ววะมันมาแล้วมันมาพร้อมกับ volume ด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นลักษณะของการย่อถือว่าน่าสนใจนะ ใน time frame day ก็น่าสนใจอ่ะใน time frame 5 นาที เดี๋ยวรอดูการกลับตัวใน time frame 5 นาทีนะครับ มันจะกลับตัวยังไงใช่ไหมฮะ มันจะกลับตัวแบบนี้ครับ ฟึบฟึบฟึบอ่ะฟึบฟึบฟึบอ่ะฟึบฟึบฟึบมันจะกลับตัวในลักษณะอย่างนี้ครับ แต่มันจะเกิดอยู่ในโซนนี้ เพราะฉะนั้น ดูให้ดีตาดีได้ ตาร้ายก็อาจจะไม่ทันรอบนี้นะฮะ แล้วก็ต่อด้วยตัวสุดท้ายครับหุ้นซิก้าซิก้าจะเหมือนกับ XPG เลย คือยืนเบรกได้เรียบร้อยแล้วมาพร้อมกับ volume เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีแรงเข้ามากด เพราะฉะนั้นตัว XPG กับซิก้าผมฝากนะ ผมฝากเช็คใน time frame 5 นาทีเลยนะ ว่ากลับตัวเมื่อไหร่ก็สกิดกันเข้ามาได้นะครับ โอเค จบลงไปแล้วสำหรับ หุ้นติดสแกนในคลิปนี้ ใครจะไปเฝ้าหน้าเทรดไปเฝ้าได้เลย ส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในช่วงท้ายคลิปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ขอประชาสัมพันธ์สำหรับใครที่อยากจะฝึกอ่านกราฟมือใหม่ ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนนะครับ ผมได้รวบรวมนะเนื้อหาเกี่ยวกับสอนอ่านกราฟหุ้นมือใหม่ ตัวนี้สอน Dow Theory การกลับตัวใครอยากดูการกลับตัวเป็นนะการกลับตัวจากต้นเทรนด์การสิ้นสุดเทรนด์เป็นยังไง การดูคลื่นเล็กคลื่นกลางคลื่นใหญ่เป็นยังไงนะครับ การดู price action เป็นยังไง ทั้งหมดนี้นะ รวบรวมเรียบเรียงสำหรับมือใหม่เลย ใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้จากอีบุ๊กเล่มขาวนะครับ เล่มที่มีชื่อว่าสอนอ่านกราฟ หุ้นมือใหม่สอบถามเลยเพิ่มเติมได้ที่ Line @moneyhero ตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับมือใหม่ที่สั่งซื้อเข้ามานะฮะก็จะได้รับสิทธิ์ในการปรึกษาฟรีเป็นระยะเวลา 3 เดือนนะครับหลังจากที่ซื้ออีบุ๊กคือซื้อไปแล้วอ่านไม่เข้าใจสามารถสอบถามได้ตลอด แล้วก็เวลาไปเจอหน้าเทรดที่แบบเฮ้ยตกลงมันยังไงวะตรงนี้มันคิดว่าไปไหมอย่างนี้สามารถมาปรึกษาได้นะครับ เป็นระยะเวลานานถึง 3 เดือน ตรงนี้แถมให้ฟรีๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคำถามท้ายคลิปกันต่อนะฮะเริ่มจาก ขอแนวโน้มมีนาทรงพักตัวหรือชนต้านเด้งลงไหมครับโอเคเริ่มจากมีนาก่อนนะฮะ มีนาอ๋อ โอเค มันยังไม่เรียกว่าเป็นการเด้งลงนะครับ ตรงนี้ถือว่ายืนทรงได้ ค่อนข้างโอเคอยู่นะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูการ test แนวต้านก่อนครับที่ 2.4 จะว่ายังไงเดี๋ยวรอดูก่อน ตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ 2.3 นะครับ INGRS อยู่ในช่วงสะสมไหม เป็นหุ้นต่ำบาทนะซึ่งลักษณะอย่างนี้นะลักษณะอย่างนี้คือยังลงไม่สุด เห็นไหมฮะ มันยังเกิดการสร้างโลใหม่อยู่เลย เพราะฉะนั้นจะมองว่าเป็นการสะสม ผมคิดว่าไม่น่าใช่นะครับ สอบถามแนวโน้มบ้านปูติดอยู่ 8 บาท บ้านปูติด 8 บาท ก็ติดโซนนี้ เป็นโซนจ่อต้าน ไม่ได้น่ากลัวนะ กับราคานี้นะครับ ถ้าอยากจะ stop loss ก็ รอประมาณ 7.4 นะฮะ stop loss ของโซน8บาทเลย แต่ถ้าไม่หลุด 7.4 ก็มีโอกาสกลับตัวขึ้นไปยืนได้เลยนะ ถือว่า น่าสนใจ น่ารออยู่นะสำหรับบ้านปู แล้วก็ TTA ใช่ไหม TTA นี่ดึงขึ้นดึงลงจะบอกว่ากลับตัวก็พูดไม่ได้เต็มปากนะฮะแต่ว่ามีแรงในการซื้อเข้ามารู้สึกว่าจะมีข่าวอะไรบางอย่างใช่ไหมฮะ สำหรับในชุดนี้นะครับ ในชุดนี้เนี่ยเอาจริงๆเลยเนี่ยสามารถวาง stop loss ไว้ที่ 5.20 ได้เลย ถ้าไม่หลุด ก็ยังเล่นต่อได้แต่ถ้าเปิดมาแล้วหลุดเลยก็ bye bye นะฮะแต่ถ้าเกิดใครรับความเสี่ยงได้มาก ให้ใช้ stop loss ที่ 4.74 ข้างล่างตรงนี้ แต่ ไม่ค่อยแนะนำนะเพราะใน 5 นาทีนี้มันเริ่มจะไม่สวยเพราะฉะนั้นใช้ 5.20 น่าจะดีกว่านะครับมีอะไรอีก อยากสมัครครับสมัครสมาชิกใช่ไหม ถ้าสมัครสมาชิกนะครับของช่องเพื่อรับคอนเทนต์พิเศษจากเราก็สามารถกดสมัครได้ที่ปุ่มด้านล่างนี้เลยนะครับเวลาสมัครมาแล้วอ่ะใครที่เป็นสมาชิกนะอยากรู้ว่าเป็นไม่เป็นเนี่ยมันจะขึ้นสติกเกอร์แบบนี้ เห็นไหมฮะเหมือนคุณพี่คนนี้นะครับ สมาชิก5 เดือนแล้วแบบนี้ เวลาถ้าถามคำถามมาแล้วเป็นสมาชิกเราก็จะมันจะขึ้นสติกเกอร์ไว้ให้นะครับ โอเคอ่ะ มีคำถามอีกไหม ขอแนวโน้ม AS จะขึ้นถึง9 บาทไหมคะ AS เก็บเป็นขาขึ้นหรือยัง AS ยังไม่เป็นขาขึ้น ประเด็นแรกนะยังไม่เป็นขาขึ้นประเด็นที่2คือก่อนหน้านี้มันหลุดโลเพราะฉะนั้นต้องมา test โซนนี้ก่อนต้องผ่านการพักตัวก่อนนะครับซึ่งเดาว่าน่าจะพักตัวแถวนี้แหละ แต่ AS ก็เดาอีกนะว่ามันเป็นการพักตัวลงเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตื่นเต้น พักตัวลงแล้วให้มันยืนเหนือ8 บาทได้จะเป็นการกลับตัวเลยนะครับก็ถ้าเกิดกลับรอบนี้9 บาทคิดว่าถึงแล้วก็ ติดแถว9 บาทใช่ไหม ก็น่าจะหลุดดอยได้นะครับ โอเคคำถามในคลิปนี้มีประมาณเท่านี้เนาะช่วงหุ้นลง คนส่วนใหญ่ไม่สนใจ แล้วเวลาหุ้นขึ้น <laughs> เอาอย่างง่ายๆขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างบ้านปูเนี่ย บ้านปูเนี่ยเอาจริงๆ มันไป test low น่าจะรอบ2ป่ะ เนี่ยชุดนี้นะ low ชุดนี้ลงไป test แล้วก็มีสัญญาณการกลับตัวแบบเนี้ย ถ้าเราเล่นโซนกลับตัวจริงๆต้นทุนต้องอยู่ที่ 7.7 นี่ตรงนี้เลย กลับตัวขึ้นย่อยเลย แต่คนจะไม่สนใจ เวลาที่หุ้นลงมาในราคาต่ำนะครับแต่คนจะสนใจก็ต่อเมื่อมันขึ้นไป test high เป็นที่เรียบร้อยแล้วพยายามจะเบรกแนวต้านในกรอบใหญ่แบบเนี้ยคนชอบคนสนใจ volume จะเริ่มมา แต่ส่วนใหญ่มันก็ไม่ไปนะ พอชนต้านมันก็ต้องย่อแล้วก็เดี๋ยวมีการกลับตัวแล้วก็ค่อยไปใหม่แต่เนี่ยการกลับตัวในขึ้นย่ออย่างเงี้ยคนจะไม่สนใจแต่ถ้าเกิดใครอยากจะฝึกนะ จริงๆอ่ะเราจะมีกลุ่ม VIP นะครับ ตรงนี้เริ่มเปิดรุ่นที่ 2 เดือนมกราใครสนใจเนี่ยสอบถามเข้ามาก่อนได้นะในช่วงนี้เปิดรับ VIP รุ่น 2 ใครที่เป็นรุ่นที่ 1 นะครับ แล้วอยากจะต่อเราจะมีโปรโมชั่นเป็นราคาโปรโมชั่นให้อีกต่างหากนะครับ ส่วนใครที่เป็นนักเรียนใหม่ อยากจะเข้ามาติว VIP กับเราก็สามารถลงทะเบียนได้ เริ่มเปิดรับลงทะเบียนแล้วนะครับ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดที่ LINE @MoneyHero ได้เช่นเดิมนะฮะ ก็ไปก่อนแล้วกันสำหรับวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย